ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับผม LEME oD นะครับ และนี่ก็เป็นรหัสที่ผมจะแจกนะครับผม ที่ผมพูดไว้ในก่อนคลิปก่อนนะครับผมเป็นคลิปของที่ผมสุ่มเกียร์ พอลโบเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับ นี่ครับผมมีเจสสิก้าแสงนะครับผม มีฮิมาวาริแล้วก็ตัวกันบินนะครับ แล้วก็พวกดุริยางค์อีกนะครับผมไปเดี๋ยวผมพาไปดูตัวในครั้งนะครับผม นี่ครับผม ตามนี้เลยนะ แล้วก็กบฟ้าอีก 1 2 3 4 5 6 7 7 7 ตัวนะครับ ก็พวกนี้อีกนะครับผมซีรีส์ช็อตกัน2ตัวแล้วก็นี่ รีชาร์จนะครับ นี่ครับผม ผมก็จะแจกนะ กิจกรรมก็ง่ายๆครับผม กดติดตามนะครับผมกดติดตามผมไว้แล้วก็ ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์เพจเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์เพจไว้ให้นะครับผม ไปคอมเมนต์หลักฐานการแชร์ของวิดีโอนี้นะครับผม แล้วแต่เราเอาเลยนะครับผมว่าจะแชร์ลงไหนนะครับผม ในเฟซหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมผมไม่บังคับนะ แล้วก็บอกเหตุผลด้วยนะครับผมว่าเราอยากได้ไปเพราะอะไรแบบแต่ผมอยากได้ เพราะผมไม่มีรหัสเล่นอย่างนั้นผมไม่เอานะครับผมอยากได้แบบว่าพูดจากใจจริงนะครับผมแบบว่า ว่ารหัสผมกากผมอยากได้รหัสที่โหดขึ้น หรืออะไรที่แบบว่าพูดแบบ ด้วยความจริงใจครับ แบบว่า พูดที่แบบ อยากได้จริงๆนะครับ โอเค ก็ตามนี้นะครับผมแล้วก็เกียร์นะครับผมก็ ยังเป็นเกียร์ฟรีอยู่นะครับผม นี่ แล้วก็ด่านนะครับผม แต่ว่าข้อเสียของรหัสนี้ครับผมติดโปรนะครับผมติดโปรด่าน แค่นี้นะครับผมนี่แค่นี้ ถึงด่าน10นะครับผม โอเคครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับผมมีแต่ติดโปรด่านเท่านั้นนะครับผม โอเค แล้วผมก็จะแจกเพราะ ช่องผมครบ100ซับนะครับ นี่ครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ไปละ